ปลายจมูก
นะครับ
ครบห้ายกเรามองว่าเรา
ผมว่าตัวขยันครับตัวเดินตามตัวเปิดเกมครับ
อืมเราก็มองว่าเราเราชนะถูกต้องแล้วครับ
ครับ
แล้วคู่ชกเราเขาบอกว่าเขาเขาเองก็ น่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือเรามีความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็พี่ก็ตัวเยอะครับแล้วก็โดนของผมเยอะด้วยครับโดนหมัดโดน
อืม
โดนเขาก็โดนมีอาการครับ
จังจังหวะจังหวะไหนครับที่น้องคิดว่าเราชนะถูกต้องแล้ว
ก็ได้ หมัดได้ปลายยกเสียครับ
อืมหมัดนั้นนี่
ก็
ถ้าความรู้สึกเราก็เหมือนไม่นับก็เหมือนนับใช่ไหม
ใช่ครับโดนพับแล้วก็หักล้มล้มไปครับ
อืมเขาเองก็มองว่าเขาไม่ไม่โดนหมัดแค่หมัดเดียวกับเขาเตะแข้งแต่ละทีเขามองว่าเขาเขาก็น่าจะชนะเรา
เขาเป็นตัวใหญ่ครับผมขยันเดินทำครับ
อืม สามสี่ยกนี่ดูอึดอัดเลยเราเริ่มมั่นใจตั้งแต่ตอนไหนว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ก็ ยกสามครับเริ่มเปิดเกมเริ่มทำได้แล้วครับ
อืมเริ่มพอเริ่มต่อยได้เริ่มเดินเริ่ม
เริ่มมั่นใจครับ
เริ่มมีเสียงเชียร์เริ่มอะไรเริ่มมั่นใจ
ใช่ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับน้องวันนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าได้จริงไหม
แต่แต่ว่ามีมีแน่ๆสองสามหมื่นมีแน่ๆ
มีจากลูกพี่ดอนแน่ๆครับ
พอใจผลงานของเราบ้างน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับเดินเดินไปเดินอาวุธครับ
ตรงตรงไหนบ้างครับน้องที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ เดินไปโดนแข้งขวาพี่ครับ
อืม
แต่พี่ก็ยาวครับ
แล้วอาวุธไหนของคู่ต่อสู้เราที่สร้างความกังวลกดดันให้เรา
ก็ แข้งขวาแล้วก็ลูกดักแทงครับ
อืมหนูว่าช่วงต้นเราโดนดักแทงไปนี่ถึงกับสะดุ้งเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นจุกไหมตอนช่วงยกสองครับ
ไม่ครับ
หรือว่ามันเป็นทรงมันจังหวะเรา
มันจังหวะเข้าพอดีครับผมก็เดินเข้าไปหลวมนิดหน่อยครับ
จังหวะเข้าพอดีเราก็ สะดุ้งตามแต่ว่าไม่ได้มีอาการจุกอะไร
ใช่ครับ
ก็ยกตอนยกห้าเรา
ก็
ก็มั่นใจนะ
ก็มั่นใจครับ
อ๋อ วันนี้อาชีพก็เดี๋ยวมีตามมาแน่นอน
ใช่ครับ
อยากฝากถึงใครบ้างครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ
ก็ ฝากขอบคุณลูกพี่ดอนสุราษฎร์และลูกพี่ดากี้ลูกพี่เขาที่คอยเป็นกำลังใจผมครับผมทำได้ทำทำทำจนสำเร็จแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ยินดีด้วยครับผมครับ